นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ ภะริตวานเมตังสเมตาพระทัน
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ตา อวิหินตติตังปาริตังภะนัน โต สักเคกาเมจรูเป หิเลเสขรตเตจันตาริเค วิมาเนทิปรตเท อามิตรุนา อามิเทหะโอวัตุ หิมาเตยตุเทวะทรทระ วิสเมยะ คันธปนังคา ติทันตาสันตินัง มุนิวรวัจนังกาทโวเมโสนัน โต ธรรมสวานกาโลอายังพระทันตาธรรมสวานกาโล อายังพระทันตา ธรรมสวานกาโล อายัง พระทันตา สาธุการพระภูมิภาค สาธุอุกาสะพมโตคูเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขออาราธนาเทพเทวดาเจ้าอันได้สิงสถิตอยู่ในทุกทิศสถานต่างๆนานาสัพเพอันอยู่ในช่ออากาศสวรรค์ อยู่ในกามภพสมุติอยู่ในโลกภพโสรสมหาภพ อยู่ในห้วงเหวยอดเขากิเลส อยู่ในอากาศเทหาวิมาเนสถิตอยู่ในวิมานภาครัตรักบนเทียนทีเปรเถและคาเม อันสิงสถิตอยู่ในกองเวียงแว่นแขวนบ้านเมืองและน้อยใหญ่ทุกหัวนักหาเทพยุดาเจ้าที่อยู่ในป่าดงพงไพรทั่วทิศเทหวัถุง มหิเกเตเทพยุดาเจ้าที่อยู่ในบ้านเรือนเคหสถานภุมมาจยันตุเทวาเทพยุดาเจ้าที่รับอยู่ในดงสารภูมิสถานชระชระวิสเมเทพยุดาเจ้าที่อยู่ในน้ำและบนบกที่ได้เสมอกันยักษ์พระสัพพนาคาและยขาและคนทัพคนทันนาคราชผู้มีใจทั้งหลายที่สันตาสันติเอยังเทพยุดาเจ้าที่อยู่ทุกตอกแห่งแห่งตำบลมุนิวนะวัจนังข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญคุณพระฤาษีลูกแห่งสวนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ลอยด้วยเดชาสาธโมเมสุนันตุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพยดาอารักษ์จงเสด็จลงมาณสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพยดาทั่วสารทิศจงมาประสิทธิพระพรชัยมาสโมสรมาสมานกันในณอาสมสถานธรรมมุนีศรีบุรพาฟังประกาศช่วยอภิบาลรักษาขอให้สำเร็จกิจการมงคลของนักปราชญ์อันทรงศิลป์ซึ่งเป็นการบวงสรวงแผ้วถางทางนิพพานเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่พระนิพพานจึงตัดฝากเทพยาครุฑ นาคครุฑท้าวสามมนตระราชาได้รับโอวาทตามวจนะองค์การได้ทวน5 พรรษาขอเทพยุดาทั้งหลายท่านจงเห็นแก่ศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันหนึ่งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยุดาทั่วสารทิศจงเสด็จลงมาอำนวยอวยชัยและสถานที่แห่งนี้ซึ่งข้าพเจ้าจัดพิธีไหว้ครูบูชาครูมุทิตาจิตแก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและขออัญเชิญเทพยุดาทั่วสารทิศจงเสด็จลงมาบำรุงรักษาผู้ที่มีใจเป็นกุศลมาร่วมงานบุญในวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขเกษมสำราญทุกอริยบททุกเมื่อทุกคนเถิดสาธุการของพระครูปีภาค วันทิตวาอาจาริยปาทังวิสการิยะ สัมภพินยายังสัพพะโทสังวินาศติติมิเทเทวยาลาเอ๋ยสัพมัง มเหสุรังปทังวิสุทเทสัพโพคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาวานยาและเลขยันพาปเกียรติพิสมรและมงคลคุณทั้ง 84,000 ถ้วนพระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการทั้งคุณภายนอกคุณภายในคุณพระศรีดาวไฟคุณพระศรีสวนคุณพระศรีกัสสปะ คุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีไตรยโกรคุณพระศรีพุทธมงคลคุณพระศรีสิงหดาบทคุณพระศรีสัจจพันธกินีคุณพระศรีมุนีดาบทท่านพ่อแก่ทั้ง108พระองค์ท่านพ่อแก่ท่านพ่อใหญ่ท่านพ่อวยราชท่านพ่อแก่ท่านพ่อ ลือมหาฤาษีลือเรื่องด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เยี่ยมมหาครูอาจารย์ยังโดนังกโต อิมินาสการเรนะตังครูอาจารย์ยังอภิปูชยามิทุติยาปีธรรมหังครูอาจารย์ยังโดนังกโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจารย์ยังอภิปูชยามิโอมลึกลือมหาละกาลึกลือลือเรื่อง ละลือทางฟ้ามงคลเทพยดาให้พรให้แก่ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าผู้นี้ทั้งหลายเหล่านี้ลือเรื่องกระทนกลางอาคังวิสุรโคอุตมุขะคุณท่าสุริยะคือโสตติสตินังลือพระธรรมเทศนังลือมหันตังนมามิสังกูจะว่าสิ่งใดก็ขอให้ลือสิ้นด้วยนะโมพุทธายะด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าก็ขอน้อมอาราธนานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะ ประทานพรในสถานที่แห่งนี้ให้มั่งมีสีสุขประทานโชคประทานลาภให้แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลเทมาองค์มหามุนีพระฤาษี108พระองค์จงมาพิธิพระพรชัยที่เดินอยู่ในเขาไกรลาภที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ที่อยู่ณ เขาตะเภาทองที่อยู่ณเขาสมอคอนเชิญพระฤาษีทั้ง108พระองค์เชิญบรมครู เชิญบรมครูปู่เดินดงบรมครูพ่อแก่พระฤาษีอวาทานบรมครูปู่เจ้าสมิงพรายบรมครูปู่เจ้าจินดามณีจงมาปฏิทิณฐาน ที่แห่งนี้ประทานพรให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเหล่านี้ให้มั่งมีให้มีปัญญาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะเชิญเชิญด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะประทานพรพ่อแก่ฤาษี โอมฤาษีโอมฤาษีมหาฤาษีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ โอมนะโมแต่ปุยใจกินอิ่มพอสัก พญามังกรเงินพญามังกรทองพญามังกรเขียว มังกรเขียวแห่งทิศบุรพาเชิญเชิญประทานพรให้มั่งมีสีสุขให้เงินทองไหลมาเทมา ที่โกเฮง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 ไหลหลายปอห่อปอห่อ เคารพครั้งที่หนึ่ง เส้นเหล้าอากงเคารพครั้งที่สอง เฮงเฮงปอห่อเคารพครั้งที่สามมั่งมีมันนี่จอยจอยปอห่อปอห่อ เชิญประทานพรด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ยกี่คนลุม
เชิดชิง นาคีนาคราช มหาเทวนาคา ท่านปู่ศรีสุโธนาคาแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ท่านปู่จิตข้ามสมุทรนาคาแห่งทิศบูรพา มหาอนันตนาคราช แห่งลุ่มน้ำทะเล พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลจงมาประสิทธิพระพรชัยให้มั่งมีสีสุข ให้เงินทองไหลมาเทมาจงมาประสิทธิพระพรชัยด้วยเถิด พ่อปู่ศรีสุโธ แห่งป่าคำชะโนด แม่ศรีอุมา พระอนันตนาคราช เทวนาคราชทั้งหลายจงมาประทานพรณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ มโนราบูชายัน ขอน้อมพึ่งบารมี บรมครูพ่อครูหมอมโนราพ่อขุนศิลป์ศรัทธา ขอน้อมพึ่งบารมี ท่านวิรุณพงษ์ท่านท้าววิรุณปัก ท่านพญาคุดศรีสุกี แม่นอแม่กินนอนแม่กินนารี รวยไม่รวย รวยไม่รวย เฮงไม่เฮง ไม่เฮง เอาสาธุ ขอได้โปรด พระมหากษัตริย์ธิราชทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองเจ้าพ่อเจ้าที่มาเปิดทรัพย์ปูเปิดขุมทรัพย์ เปิดด้วยมหาขุมทรัพย์ให้กับข้าพระเจ้าและก็ลูกศิษย์ของข้าพระเจ้ามาโปรยบินโปรยแบงค์พัน
ตอนนี้นะครับก็ถึง พิธีการทรงปู่แล้วนะครับ งานไหว้ครูอาจารย์จั้มนะครับศรีบูรพานะฮะ อันนี้ด้านในคือลูกศิษย์ที่รับขันนะฮะ บุรี นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ใน พิธีการทรงปู่นะครับ แล้วก็จะมีขันนะฮะขันครูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะ แล้วก็ทางด้านหลังของเรานะครับ เสียงที่เราได้ยินคือ ครอบเศียรนะฮะแล้วก็มีของขึ้นนะครับ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เทวานังมหาสัตราอุอามะมะมันสัตราอุสาวามหามันตังมะอะอุโลเกยยังกาล เสวาราชิโนตีนิอัครานิชาตานิอุตาโรมาปะนะชายเตนะโมพุทธายะสตุโนพุทโธกามิสุตะปะนังพระมาสตินมะเปโตทิวานังมุริวัตนังสิโลมิพุทธเทวจานาเรพระมเทวตาหาทางนายกันเจวะเทเตปรมีสุลาปเตจติวัตปะปาประสิวีพระสิทธิ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวมันเยอะคนมันเยอะเดี๋ยวจะมืด
สองป้องกันไก่สัตว์สารเมตตามาชั่วมารามาสนิตัวโสตังที่วาอิทิวันอิทิจุอิทิจุยานับอิจุปรามิอิทิทิปสิทธินะมะปะตะมะปะนะมะนะมะพะนะมะพะ
อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ปู่เจิมให้กับลูกศิษย์นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะฮะก็คือว่าลูกศิษย์ที่ยังไม่ได้เจิมนะครับ ปู่จะเจิมให้นะฮะ อันนี้ก็ มีลูกศิษย์รออยู่ด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะเข้ามานะฮะ